สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง Basic IT Support นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำการคืนค่าโรงงานเจ้าตัว Hard Disk หรือเจ้าตัว SSD นะครับผม แล้วมันทำยังไงไปดูกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ทำการเสียบตัว SSD นะครับที่ไม่สามารถลบ partition ได้นะครับผมจะไปที่ Disk PC ก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะมีตัวSSD นะครับ 120 กิกตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ ไปที่หัวข้อนะครับ Manage นะครับ ตรงนี้นะครับผม ทีนี้ให้เพื่อนๆไป Disk Management นะครับ ตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเห็น SSD ของเรานะครับ ทีนี้มันจะมีไดหนึ่งนะครับ partition หนึ่งที่โผล่ออกมา 500 กว่าเมกตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถลบได้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้วิธีการลบ partition ตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการไปที่ command line นะครับผม ให้เพื่อนๆใช้คำสั่งนะครับdiskpart นะครับผมตัวนี้นะครับผม เมื่อพิมพ์คำสั่งเสร็จให้เพื่อนๆทำการ enter นะครับหัวข้อต่อไปให้เพื่อนๆใช้คำสั่งนะครับ list disk นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นตัว disk 2จะเป็นตัว SSD นะครับ มันก็จะบอกอยู่ว่า 111 กิกนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ drive E ทีนี้เมื่อเรารู้ดิสของเราแล้วนะครับ หัวข้อต่อไปให้เพื่อนๆใช้คำสั่ง select disk นะครับ เราจะทำการล็อกดิสนั้นก่อนใช้คำสั่งนะครับผม select disk แล้วผมก็จะทำการใส่ที่ดิส2นะครับ เพราะว่าผมจะทำการล็อกดิส2นะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้ดิสเราก็ทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการ clean ตัวดิส2ของเรานะครับ ก็คือการตั้งคืนค่าโรงงานไปเลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่ามีดิสหายไป1ดิสนะครับ ทีนี้ผมก็จะกลับไปที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ management นะครับผมก็จะคลิกไปที่ด้านหลังเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นรายการดิสเราจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันจะไม่สามารถคลิกขวาแล้ว new ได้นะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่หัวข้อแรกนะครับ แล้วก็เลือก initialize disk นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดตัว GPT แล้วโอเคได้เลยนะครับ ตรงนี้รอสักครู่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการ new เลยนะครับ คลิกขวา new ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะ next ไปเรื่อยๆแล้วกด finish นะครับ ตรงนี้รอสักครู่นะครับ เมื่อขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราได้ทำการสร้างดิสใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับpartition ก็โดนลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเพื่อนๆEP นี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ